สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Gunship Battle Crypto Conflict เกมในรูปแบบการวางแผนการทำสงครามรบ ที่มาจากเกมมือถือ ซึ่งมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งครับ มาในสไตล์ Play Battle Earn สามารถเล่นสนุกและก็ได้รับรางวัลจากตัวเกมด้วย เกมจะเปิดตัวในช่วง quarter ที่หนึ่งเร็วๆนี้นั่นเองครับ รายละเอียด detail จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆ ท่านใดสนใจสามารถดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เกม Gunship Battle ครับ ผมมีรีวิวคร่าวๆผ่านในหน้าเพจ Facebook ของ Playalot ไปแล้วนะฮะ แต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของเกมทั่วไปนะครับ ที่ไม่มีส่วนของคริปโตหรือว่า Nft ครับ แต่ในวันนี้ฮะเราจะมาพูดคุยกันในข้อมูลของเวอร์ชัน Crypto Conflict ครับ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างฮะ เนื้อเรื่องครับก็เป็นการวางแผนการสู้รบนั่นแหละครับ ที่จะมาทั้งส่วนของเรืออ่าแล้วก็ส่วนของเครื่องบินรบครับ ในชนิดของเรือและก็เครื่องบินครับจะขึ้นอยู่กับเลเวลของเราด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดเลเวลของเราสูงมากเท่าไหร่ครับ คุณสามารถสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งมากขึ้นได้เท่านั้นครับ มาดูในเรื่องของตัวเหรียญกันบ้างครับ ใครที่เคยเล่นเกม เมียโฟ มาอันนี้จะคล้ายๆกันเนาะในตัวเกมครับจะมีเหรียญที่เป็น in game currency หนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็คือส่วนของไทเทเนียมที่เมื่อคุณสะสมได้ระดับหนึ่งครับ คุณสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอีกสกุลหนึ่งที่ชื่อว่ามิลิโคได้ครับ ซึ่งจะมาเป็นตัวกลางเนาะเพื่อจะแลกเปลี่ยนเหรียญ WEMIX ครับ ตัวเกมนอกจากเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือได้แล้วครับ ยังสามารถเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ในโหมดของ Windows ได้ฮะ ภาษาที่รองรับครับ ตัวนี้เขาลงในเว็บไซต์นะว่ามีภาษาไทยด้วยครับ ก็คล้ายๆกับตัวเวอร์ชันของแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้คุณเล่นเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้น่าจะตรงความหมายกันมากกว่าเนอะเพราะว่าการแปลออกมามันเหมือนผ่านตัวแอปพลิเคชันแปลภาษามากกว่านะ ความหมายที่ได้รับก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับ โซเชียลมีเดียของตัวเกมครับ เรียกว่ากลุ่ม Telegram แล้วก็ทาง Twitter คนติดตามไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ทาง Telegram ครับมีผู้ติดตามอยู่ราวๆ สองหมื่น คนครับ และ Twitter ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าคนนะฮะ ปัจจุบันครับ อีเวนต์ตอนนี้เขามีกิจกรรม AirDrop นะครับที่จะมาแจกเป็นตัวเหรียญมิริโคจากทางตัวเกมครับ โดยรวมๆแล้วกิจกรรมเขาจะมีทั้งหมด สี่ รอบ สี่ part ให้คุณสามารถเข้ามาเข้าร่วม และก็ลุ้นรางวัลไปได้ครับ และในตอนนี้มีให้ทำอยู่ สอง part นะครับ ในแต่ละ part เนี่ยจะมีข้อที่ให้ทำแตกต่างกันครับ และส่วนของของรางวัลโทเค็นที่จะแจกจ่าย AirDrop แตกต่างกันด้วยนะครับ ส่วนของ part แรกครับ จะเป็นการเข้าร่วมกลุ่มต่างๆของทางตัวเกมครับ และอย่าลืมนะ คุณจำเป็นจะต้องใช้ WeMix Wallet เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม AirDrop ครับ ในส่วนของ part ที่สองเนี่ยจะเป็นเข้าร่วม Pre-Register Application ของตัวเกม ที่จะมาในระบบมือถือครับ และเพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่ง ก็คือการเข้าร่วมดูวิดีโอโปรโมทของทางเกมครับ เพื่อหาโค้ดลับมาใส่ในช่องของเขาฮะ ซึ่งผมแอบบอกนะ โค้ดลับนี้อยู่ประมาณท้ายๆคลิปนะครับ มีลิงก์ทั้งสองอันอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ทั้งสองกิจกรรมเลยนะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มาดูทางผู้พัฒนากันบ้างครับ เขาเป็นบริษัทเกมที่ชื่อว่า Joy City ครับ โดยบริษัทนี้จะทำเกมนั่นแหละฮะ ก็ทำมาเรียกว่าหลากหลายเกมเลยนะ เรื่องเกมอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ว่าทำเกมสนุกหรือเปล่านะครับ แต่ในระบบตัวเกมจะเป็นอย่างไรอ่ะเราไปดูกันนะฮะ เมื่อคุณเข้ามาร่วมเล่นเกมแล้วครับ Gunship Battle Crypto Conflict สิ่งที่คุณต้องได้รับแน่ๆก็คือตัวไทเทเนียมครับ เป็นตัวของ In-Game Currency คุณสามารถนำไปเพิ่มค่าพลังของกองทัพของคุณได้ครับ หรือว่าจะแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญมิริโคเพื่อนำไปสับเปลี่ยนเป็นเหรียญ WeMix อีกทีครับ ในกระเป๋าของ WeMix ก็จะมีเหรียญสองเหรียญนะ คือ WeMix แดง และก็ WeMix เขียวครับ วิธีการได้รับไทเทเนียมในเกมนี้ก็จะเป็นส่วนของภารกิจต่างๆครับ ทั้ง mission หลักและก็ภารกิจประจำวันครับ การยกพลไปเกาะไทเทเนียมอ่ะส่งเรือของคุณนะออกไปขุดทรัพยากรตามเกาะต่างๆครับ กิจกรรมต่างๆของเกมที่จะจัดขึ้นก็มีการแจกไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ หรือว่าการยกพลตีกันในรูปแบบของ Guild versus Guild หรือ Server versus Server เนี่ยเรียกว่าเป็นสงครามเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะ การใช้งานของไทเทเนียมครับ นอกจากที่คุณเอามาขายเป็นเงินในชีวิตจริงแล้วครับ คุณยังต้องใช้ในส่วนของการอัปเกรดเรือ อัปเกรดเครื่องบินของคุณด้วยครับ การอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งปลูกสร้าง หรือแม้กระทั่งงานวิจัยครับ เพื่อเพิ่ม buff เพิ่ม status ต่างๆ ให้กับกองทัพของคุณครับ ส่วนของตัวเหรียญมิริโคจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางครับ และเป็นตัวกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนไปในตัวด้วยนะ โดยมิริโคครับวิธีการได้รับก็คือการแลกเปลี่ยนจากตัวไทเทเนียมมาครับ หลังจากนั้นก็นำมิริโคไปแลกเป็นตัวเหรียญ WeMix สีแดง ซึ่งจะใช้งานได้ผ่านทางแอป WeMix ครับ ถ้าคุณจะต้องการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นๆครับ คุณจะต้องทำการแลกเปลี่ยนตัวเหรียญ WeMix สีแดงเป็นเหรียญ WeMix สีเขียวครับ จากนั้นค่อยนำไปเทรดผ่านกระดานเทรดต่างๆเนาะ ถ้าใครเคยเล่นเกม เมียโฟมาอันนี้น่าจะรู้วิธีกันอยู่แล้วนะครับ แต่มาทวนกันให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ WeMix ครับ คุณสามารถโหลดได้ผ่านแอปพลิเคชันมือถือของคุณนะครับ ทั้งใน Android และก็ iOS ครับ และเชื่อมต่อเหมือนกระเป๋าทั่วๆไปเลยครับ ล็อกอินผ่านได้ทั้งตัวอีเมล Apple Facebook หรือว่า WeChat ครับ จากนั้นครับคุณสามารถมาหาเลขกระเป๋าของคุณได้ทางคำว่า My Wallet นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับยังไม่มีส่วนของเหรียญมิริโคมาให้แลกเปลี่ยนผ่านกระเป๋าตรงนี้เนาะ แต่ในตัวของ Exchange ครับเราสามารถซื้อขาย WeMix ได้ตรงนี้มี Upbit ประเทศไทยด้วยนะ เรียกว่าสะดวกกันมากขึ้นนะครับ จากที่ใครเล่นตัว เมียโฟมาตอนแรกๆเนะ ส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมจากทางผู้พัฒนานะครับ เหรียญมิเรโคจะใช้เป็นตัวสื่อกลางแลกเปลี่ยนจากตัวไทเทเนียม เพื่อเชื่อมต่อโลกของเกมเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงครับ โดยอัตราแลกเปลี่ยนเท่าไหร่ อันนี้ต้องไปรอดูกันอีกทีตอนเกมเปิดมานะครับ เพราะว่าตัวไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นตัวที่มี Unlimited Supply ครับ เรียกว่าสามารถขุดจากเกมได้เรื่อยๆนั่นเองฮะ ทางทีมงานก็ต้องรักษามูลค่าของมัน แล้วก็ทำให้ตัวเกมเล่นสนุกไปด้วยในตัวเนาะ ซึ่งในโหมดของเกมเราเห็นอยู่แล้วครับ ว่าประสบการณ์การทำเกมของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ผ่านการทำเกมมาหลากหลายเกม แต่การควบคุมการหมุนเวียนของเหรียญจะเป็นอย่างไร เกมที่สามารถเล่นสนุกจะอยู่รอดได้แค่ไหนในวงการเกม Nft ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวตัวเกมเปิดมาเมื่อไหร่จะมารีวิวกันให้ดูอีกทีเนาะว่าระบบการเล่นเป็นอย่างไร แล้วก็เหรียญต่างๆ ได้มาอย่างไรได้บ้างครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ